วัดธาตุวนารามพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกๆรูป และก็ขอเจริญพร ท่านเจ้าภาพ โดยมีคุณแม่พรหมรินทร์ พร้อมด้วยบุตรธิดา ลูกๆหลานๆทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ของเช้าวันนี้ ซึ่งก็เป็นวันสุดท้าย
เป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
มีปู่ย่าตายาย
มีปู่ย่าตายาย
บิดามารดา
บิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดา
บุตรธิดา
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
โหตุ
ญาตินางโหตุ
ขอเชิญดวงวิญญาณ
ขอเชิญดวงวิญญาณ
แม่แถมพิมพ์สลาน
แม่แถมพิมพ์สลาน
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
จงได้มาอนุโมทนารับ
จงได้มาอนุโมทนารับ
เอากองบุญส่วนนี้
เอากองบุญส่วนนี้
สุขิตาโหนตุยาตโย
สุขิตาโหนตุยาตโย
เมื่อได้รับแล้ว
เมื่อได้รับแล้ว
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้ถึงสุข
ขอให้ถึงสุข
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านุ่นเทิน
เบื้องหน้านู่นเธอ
สา ธุ ที่วัดศิลาดา เป็นเสร็จพิธี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั้งเจ็ดท่าน ลูกทั้งเจ็ดท่านนี้ก็ได้มีหน้าที่มีตำแหน่งมีการงาน มีการทำงานหรือว่ามีกิจการ ที่มั่นคงถาวร ก็ถือว่าท่านเป็นมารดาผู้ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูบุตรธิดาลูกๆหลานๆได้อย่างเต็มที่ผู้ที่แม่ท่านหนึ่งที่จะสามารถทำได้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกแก่หลานของเรา ได้ถือประพฤติปฏิบัติตามเอาคุณญาติคุณโยม และอีกทั้ง ที่การจากไปในครั้งนี้ของท่าน ก็เพราะโรคร้าย ทั้งสามโรคก็ถือว่า ทั้งสามโรคนี้ก็มีทั้งมะเร็งปอด มะเร็งกระดูกสันหลัง และก็มะเร็งตับ ที่คุณแม่แถมพิมสลานกับโรคร้ายอันนี้ แต่ท่านก็ไม่หวั่นไม่ไหวคุณญาติคุณโยม ท่านก็ไม่หวั่นไม่ไหวในโลกนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่าน เตรียมตัวก่อนตายแล้ว ท่านเตรียมตัวและก็เตรียมใจไว้แล้วว่า สักวันหนึ่ง เราก็ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงนี้ไป เราไม่มีความอยู่มั่นคงถาวร ทุกคนทุกท่านนั่นแหละคุณญาติคุณโยมเราต้องพลัดพรากจากผู้เป็นบุตรธิดา ลูกๆหลานๆญาติสนิทมิตรสหายทุกๆท่านคุณญาติคุณโยม สำหรับสมเด็จพระสัมมาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสเตือนไว้ว่า ปะมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายคุณญาติคุณโยม สังขารร่างกายอยู่ไม่นานนักเพราะว่าทุกคนนี้ อยู่ไม่ถึง100 ปีคุณญาติคุณโยม อยู่ที่บุญวาสนาบุญญาบารเราได้กระทำไว้ เมื่อครั้งเรายังมีชีวิตอยู่ เราทุกคนอยู่ได้ไม่ถึง100 ปี ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกัน บางครั้งลูกก็ไปก่อนพ่อแม่พ่อแม่ก็ไปก่อนลูก และก็มีไปพร้อมๆกันทั้งครอบครัวก็มีอย่างนี้เป็นต้นคุณญาติคุณโยม อันนี้ส่วนนี้หรือว่าส่วนหนึ่งนี้ก็มาจาก เมื่อครั้งเรายังมีชีวิตอยู่เราได้สร้างบุญคุณงามความดี อันนี้เอาไว้ให้จารึกหรือเป็นสิ่งคุณงามความดีหนุนนำหนุนส่ง ให้ชีวิตของคนเราให้ชีวิตของเรามีอายุไขมีอายุยืนยาวไปถึงไหนอันนี้ก็เพราะผลบุญนี่แหละคุณญาติคุณโยมผลบุญที่เราได้กระทำได้สะสมเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วว่าชีวิตของคนเรานั้นอยู่ไม่ถึง100 ปีก็ต้องจากกันไปคุณญาติคุณโยมวิสัยของผู้มีปัญญา จึงมีควรตั้งอยู่ในความประมาทคุณญาติคุณโยมพึงฝึกหัดซ้อมจิตให้รู้เท่าทันต่อความเป็นไปของชีวิต ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่ารู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ ที่ท่านกล่าวไว้ว่ารู้เท่าเอาไว้ทัน รู้กันเอาไว้แก้ วิธีที่จะเผชิญกับความตายได้อย่างไม่สะทกสะท้านหรือว่าหวาดกลัวย่อมมีหลักประกันว่า มาดีเพราะมีบุญ อยู่ดีอย่างมีคุณ ไปดีอย่างมีทุนทั้งสามประการนี้แหละคุณญาติคุณโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วนั้นของชอบใจเป็นธรรมดา จะกล่าวพันสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้แต่จะแก้อย่างไรเจ็บอย่างไรคุณญาติคุณโยมหรือตายอย่างไรพลัดพรากจากกันอย่างไร จึงจะไม่เป็นทุกข์ ก็ด้วยการจากทุกท่านอยู่ในความไม่ประมาทคุณญาติคุณโยมอยู่ในความไม่ประมาทที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วว่าชีวิตของคนเรานั้นมันสั้นอยู่ไม่ถึง100 ปี เราก็จะจากกันไม่รู้ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันเมื่อรืนหรือวันไหน เราก็ไม่รู้ไม่แน่ไม่นอนคุณญาติคุณโยม เพราะชีวิตของคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนี่แหละท่านอยู่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทคุณญาติคุณโยมและหันมาเตรียมใจก่อนตายด้วยอบายที่ได้ชี้แจงแสดงมาแล้วนั้นทั้ง3ประการนั่นแหละคุณญาติคุณโยม อิมินากตะปุญเยนะ อาตมาภาพก็ขออำนาจบุญกุศลทักษิณาที่ได้พูดถึงการทำบุญวันนี้ที่มีท่านคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยท่านซึ่งเป็นบุตรธิดาหลักสำคัญ บุตรธิดาและก็ญาติสนิทมิตรสหายที่ได้เดินทางมาร่วมงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในเช้าวันนี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์ก็ขอเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่แถม ที่สลับขันธ์วายชนไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้ว จงมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในเช้าวันนี้ซึ่งมีบุตรธิดาลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องทุกท่านได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ท่านมาแม้ดวงวิญญาณของท่านได้รับรู้ด้วยญาณวิถีก็ขอฝากเทพเจ้าเราเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงบอกข่าวสารงานบุญอันนี้ไปถึงดวงวิญญาณของท่านหากท่านพ้นมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุขก็ขอให้สุขพินโยยิ่งขึ้นไปในภพของตนของตนและขอให้ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนาคารสมบัติปาดแม้ปรารถนาได้เงินก็ขอให้ได้เงินคิดอยากได้ทองก็ขอให้ได้ทองแม้การทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้เจริญยิ่งขึ้นไป สุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกประการปราศจากทุกโศกโรคภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรจงอันตรธานหายไป ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข